สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับ ตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อของ Nissan Almera นะครับตัว Nismo นะครับเป็นล้อขอบ 16 นะครับล้อตัวท็อปบนสุดเลยนะครับล้อตัวนี้นะครับสเปค4รู100นะครับคุณสามารถนำไปใส่กับรถนิสสันมาร์ชหรือ Almera ได้ทุกรุ่น นะครับ ก็มาดูก่อนได้นะล้อตัวนี้นะครับบอกได้เลยนะว่าหาไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับเป็นล้อที่หายากนะครับออกมาก็มีอายุระดับหนึ่งแล้วนะครับผมเพิ่งได้เข้ามานะครับมีชุดเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ ครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตานิสสันอยู่นะ ครับแล้วก็เป็นขอบ16นะครับกว้าง6นิ้วครึ่ง ออฟเซ็ตอยู่ที่46นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่46 นะครับ สวยงาม นะครับชัดเจนนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือหาล้อนิสสันขอบ16ใส่รถนะครับไม่ว่าจะเป็นใส่มาร์ทอัลเมร่าโนตนะครับใส่ได้หมดนะครับเอาตัวนี้ไปใส่ได้เลยนะครับสนใจทักมาได้นะผมบอกได้เลยไม่มีอะไรดีและคุ้มค่าที่สุดเท่ากับล้อเดิมอีกแล้ว นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ